สืบเนื่องจากในคลิปที่ผ่านมานะครับครูได้ทำการทดลองเปรียบเทียบระหว่างน้ำมะพร้าวสดและน้ำมะพร้าวกล่องที่นำมาทำจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวดูว่าระหว่างสองตัวนี้มันจะมีประสิทธิภาพเหมือนหรือต่างกันอย่างไรผ่านมาแล้วท่านใดที่ยังไม่ได้รับชมนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนี้ครูจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ดูแล้วเพื่อที่จะทำความเข้าใจกับคลิปนี้ไปในตัวนะครับส่วนคลิปนี้ครูจะนำน้ำมะพร้าวสดเนี่ยหลังจากที่บ่มมาแล้วเจ็ดวันหลังจากนี้อีกเจ็ดวันเราลองมาวัดค่าดูซิว่ามันจะมีประสิทธิภาพเพิ่มหรือเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับตามมาทางนี้ครับ จุลินทรีย์ตั้งต้น จากน้ำมะพร้าวสดจะมีคุณสมบัติเปลี่ยนไปอย่างไรเมื่อครบเวลาบ่มเจ็ดวันแล้ววันนี้เรามาดูกันครับ การวัดค่าการนำไฟฟ้าจากการบ่มเชื้อจุลินทรีย์ในน้ำมะพร้าวสดเมื่ออายุครบเจ็ดวันได้ค่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบ ไมโครซีเมนต์ต่อเซนติเมตรส่วนการวัดค่าการนำไฟฟ้าจากการบ่มเชื้อจุลินทรีย์จากน้ำมะพร้าวกล่องเจ็ดวันนะครับได้อยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ไมโครซีเมนต์ต่อเซนติเมตรนี่จะเป็นวันที่แปดแล้วครูจะวัดไปถึงวันที่สิบสี่ครบสองสัปดาห์มาดูกันครับว่าจะได้ค่าเป็นอย่างไรครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบ ไมโครซีเมนต์ต่อเซนติเมตรเท่าเมื่อวานนี้นะครับวันนี้วันที่เก้าของการเก็บข้อมูลจากการทำหัวเชื้อจุลินทรีย์จากมะพร้าวสดนะครับ ตอนนี้ขวดแข็งมากครูก็ว่าครูคลายไว้แล้วนะเดี๋ยวจะค่อยๆคลายนะครับ เกิดเกิดเป็นฝ้าหนาขึ้นนะครับเพราะเนื่องจากฟองที่อยู่ภายในดันขึ้นมา เห็นไหมครับขึ้นมาเยอะเลย หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบเท่าเดิม นะครับเดี๋ยวขอวัดอีกครั้งหนึ่ง ข้อมูลก็ยังอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบ เท่าเดิมนะครับ โอเค หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบ ไมโครซีเมนต์ต่อเซนติเมตรยังค่ายังเท่าเดิมอยู่นะครับ หลายวันที่ผ่านมาตรงนี้ยังไม่มีค่าที่เปลี่ยนแปลง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เก้าพันห้าร้อย ไมโครซีเมนต์ต่อเซนติเมตรนะครับ วันที่สิบสามของการวัดค่าการนำไฟฟ้าที่เกิดจากการทำจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวนะครับ ได้ เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบ ไมโครซีเมนต์ต่อเซนติเมตรนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ ของการวัดค่าของการนำไฟฟ้าในการทำจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวนะครับ วันนี้ครบ สอง สัปดาห์แล้ว จะได้ค่าเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่อย่างไรนะครับ นี่เป็นมะพร้าวสดนะ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเก้า องศานะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบ ไมโครซีเมนส์ต่อเซนติเมตรนะครับ มองเห็นไหมเนี่ย เห็นเนาะ โอเค เดี๋ยวขอวัดอีกทีนึง อีกทีนึงนะครับ วัดครั้งที่สอง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบ ไมโครซีเมนส์ต่อเซนติเมตร จากการทำจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวสดนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวครูจะนำข้อมูลมาสรุปอีกทีหนึ่งจากข้อมูลที่เราเก็บมาจากการวัดค่าการนำไฟฟ้าของจุลินทรีย์ที่เราทำขึ้นจากน้ำมะพร้าวสดนะครับ จะเห็นว่าข้อมูลจะอยู่ที่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบ ไมโครซีเมนส์ต่อเซนติเมตร แต่จะมีอยู่ สอง วันเท่านั้นที่ค่าการนำไฟฟ้าจะลดต่ำลง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสันนิษฐานเอาเองนะ สันนิษฐานว่า สอง วันนั้นมีฝนตกอุณหภูมิบรรยากาศเนี่ยจะต่ำ มันก็อาจจะเป็นผลให้การวัดค่าการนำไฟฟ้าต่ำลงมาได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ข้อสรุปนะครับ เป็นเพียงสมมุติฐานที่ตั้งไว้ แต่ก็ยังไม่ได้พิสูจน์สมมุติฐานเช่นเดียวกันนะครับ สรุปเลยนะครับว่าการบ่มจุลินทรีย์จากน้ำมะพร้าวสดนั้น ก็จะใช้เวลาเพียง เจ็ด วันก็เพียงพอแล้วนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มค่าการนำไฟฟ้าได้มากไปกว่านี้นะครับ แล้วก็มีข้อแนะนำเพิ่มเติมก็คือควรใช้ให้หมดภายใน สาม เดือนนะครับ คลิปหน้าครูจะชวนเพื่อนๆไปพิสูจน์ว่า แล้วถ้าจุลินทรีย์จากน้ำมะพร้าวกล่องล่ะ จะมีคุณสมบัติเทียบเท่ากับน้ำมะพร้าวสดได้หรือไม่นะครับ คลิปหน้าเรามาหาคำตอบกัน ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยด้วยครับ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ